ไม่ได้ลงคลิปยาวนานแล้วนะทุกคนนะ วันนี้จะลงคลิปยาวสักหน่อยอันนี้ผลไม้20 บาทนะกล้วยน่าทานนะ เรื่องกล้วยนะ20 บาท ไปหาปลาโกกินดีกว่า <laughs> พ่อค้าน้อยพ่อค้าน้อยพ่อค้าน้อยกำลังเช็คทุเรียน เช็คว่าสุกไม่สุกนะพ่อค้าน้อย พ่อค้าน้อย ลิ้นพันกันแต่เช้าเลย ปลาโกค่ะปลาโก
ตามแปลงนะตามแปลงนะ
อ๋อ10 บาทค่ะ
เหรอ อ๋อตามไปโอเคขายดี
เออ
10 บาท ดูตรงนู้นขายอะไรนะคะจะเป็นขนม เนาะตรงนู้นนะคะ เราจะไปอุดหนุนคนแก่นะคะขายขนม แล้วก็ทำน่าทานนะเนี่ย ใส่เล็กๆก็เก้าอี้วางนะคะ เขาเรียกว่าอะไรกิจการเล็กๆนะคะมีขนมจีน มีกล้วยมีปลาสลิดเนาะ
คุณอ่านที่ไหน อ๋อที่ข่าวว่าเทศ
หอยดองหอยดอง
หนีไปแล้วสึกแล้วมีเมีย
กล้วยแล้วก็ขนมหวาน
แพ้ภัย แพ้ภัยไม่ได้เห็นแล้วแพ้เลย
ทำความผิดก็ต้องสองถุง
ทาน
แหมแล้วบวชมาตั้งนานเนี่ยแต่ไม่เสีย
ฮะ
บวชมานานรู้สึกจะเคยผ่านวัดเนี่ยไปทางบางพลัดอ่ะมันผ่านแล้ว
อ๋อมันเป็นเพ่อผู้หญิง
ไม่ใช่รู้หญิงแล้วเราก็รู้อยู่แล้วนี่ พ่อเขาอะไร